นี่ออกไปอีก6 เดือนนะครับเนาะเราก็จะได้กินฝรั่งกิมจูแล้วนะครับเนาะ แล้วช่วงอีก6 เดือนต่อไปนะครับเนาะจะครบ1 ปีเราก็ได้กินกล้วยนะครับน้ำกลนเลยนะครับเนาะ เฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ ข้อดีก็คือนะครับผม ต้นไม้นะครับจะมีหลังใบกับหน้าใบนะครับผม เราควรที่จะหันหน้าใบนะครับผมด้านนี้นะครับไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ถ้าเราหัน ด้านหลังนะครับผมไปทางแสงนะครับเนาะ ต้นไม้ของเราจะเกิดการบิดตัวนะครับเนาะ พอบิดตัวบ่ได้ก็เฮ็ดให้ใบร่วงใบเหลืองนะครับต้นไม้ของเราตายนะครับ สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม YouTube ช่องเกษตร999นะครับเนาะมื้อนี้เราจะมาแนะนำนะครับวิธีการปลูกต้นกล้วยนะครับผมปลูก1ได้2ปลูก2ได้3นะครับเนาะเป็นหยังคือว่าจังซั่นนะครับผมก็คือว่านะครับเนาะมื้อนี้เราจะทำการปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับลงในหลุมเดียวกันนะครับเนาะ เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่นะครับเนาะ ข้อดีนะครับผม ข้อดีคือนะครับเราจะปลูกแบบว่าพืช3ระดับนะครับเนาะ ในช่วงฤดูฝนนะครับหลังจากนี้ออกไปอีก6 เดือนนะครับเนาะเราก็จะได้กินฝรั่งกิมจูแล้วนะครับเนาะ แล้วช่วงอีก6 เดือนต่อไปนะครับเนาะจะครบ1 ปีเราก็ได้กินกล้วยนะครับน้ำกลนเลยนะครับเนาะ เฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ ข้อดีก็คือนะครับผม ป้องกันแมลงครับผมถ้าเฮ็ดแบบนี้ป้องกันแมลงจะมากัดกินพืชชั้นล่างของเรานะครับเนาะ เพราะว่าเราได้ทดสอบกับลำไยอีดอนะครับลำไยภาคเหนือนะครับตอนแรกที่เอามาปลูกตั้งแต่เฉพาะลำไยนะครับแมลงนะครับมากัดกินแบบว่าเราเอาบ่ทันเลยนะครับเนาะ แล้วที่นี่นะครับก็เลยเอาต้นกล้วยนะครับมาปลูกใส่นะครับ ปลูกใส่ระยะห่างกับต้นลำไยของเรานะครับเนาะประมาณ50 เซนนะครับเนาะ ผลออกมาก็คือนะครับแมลงบ่มากัดกินลำไยของเราเลยนะครับตอนแรกๆนะครับที่เราบ่มี ต้นกล้วยปลูกใส่นะครับต้นลำไยของเรากับใบเหลืองใบร่วงนะครับผม พอเราได้ปลูกกล้วยเข้าไปนะครับเนาะลำไยของเราก็ เขียวนะครับแตกยอดสวยงามนะครับเนาะ จะสังเกตได้ว่านะครับเนาะ ต้นไม้นะครับบ่เป็นว่าจะเป็นไม้ป่าว่าจะเป็นไม้ผลของไร่ดวงดาวนะครับเนาะจะมีกล้วยปลูกอยู่น้ำตลอดนะครับเนาะ ส่วนระยะปลูกนะครับเนาะของต้นกล้วยนี่ระยะที่ระยะห่างนี่ ก็ไร่ดวงดาวก็บ่สำคัญปานใดนะครับเนาะเพราะว่า ไร่ดวงดาวจะปลูกที่ไว้ก่อนเพื่อว่านะครับเนาะ ช่วงระยะช่วงกลางนะครับเราสามารถนะครับเอาไปทำประโยชน์ได้เราขายใบตองได้ ตัดให้งัวกินได้นะครับหยวกกล้วยเราก็มาทำอาหารได้นะครับเนาะเราหรือว่าเราจะเอาไปเฮ็ดจุลินทรีย์หยวกกล้วยก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปลูกฝรั่งกิมจูลงในหลุมเลยนะครับผมต้นไม้นานาชนิดนะครับที่เราจะเอามาปลูกในหลุมนะครับเนาะ เราควรจะงดน้ำ1 ถึง 2 มื้อนะครับเนาะเพราะว่า ตุ้มดินของเรานะครับ จะได้แข็งแรงนะครับ บ่เฮ็ดให้ตุ้มดินแตกแล้วรากต้นไม้ของเราขาดนะครับเนาะ เทคนิคการปลูกนะครับผม หลายคนอาจจะหู้หลายคนอาจจะยังบ่หู้นะครับเนาะ ต้นไม้นะครับ จะมีหลังใบกับหน้าใบนะครับ ผม เราควรที่จะหันหน้าใบนะครับ ผมด้านนี้นะครับ ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ผม เพราะว่าอย่างนะครับเนาะ ต้นไม้ต้องการสังเคราะห์แสงนะครับเนาะ สังเกตว่าต้นไม้นะครับที่อยู่ไสกระซังนะครับ มักจะหันหน้าใบไปฮอดแสงไปหาแสงนะครับเพราะว่าเราจะปลูกโค้งไปทางห่มก็จะดันโตก็มาหาแสงคือเก่า ถ้าเราหัน ด้านหลังนะครับ ผมไปทางแสงนะครับเนาะ ต้นไม้ของเราจะเกิดการบิดโตนะครับเนาะเพื่อจะไปหาแสง พอบิดโตบ่ได้ก็เฮ็ดให้ใบร่วงใบเหลืองนะครับ ต้นไม้ของเราตายนะครับ เราควรที่จะหันนะครับ ใบไม้นะครับ ด้านหน้าใบไปทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ อันนี้ก็เทคนิคง่ายๆนะครับ หลายคนอาจจะหู้หลายคนอาจจะยังบ่หู้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาปลูกเลยครับผม เดี๋ยวไร่ดวงดาวเราจะพา นะครับ พาชมเข้าไปเบิ้งที่เฮาเฮ็ดแล้วนะครับเนาะที่เฮาเฮ็ดกับต้นลำไยอีดอนะครับเนาะ เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ปลูก พืช3ระดับนะครับเนาะ กล้วยที่เฮาปลูกที่นะครับ ผม เพราะว่าเฮานะครับ จะเหลือต้นไว้แค่ต้นเดียวนะครับ ผม เฮาก็เลยปลูกที่แล้วช่วงระยะห่างของเขานะครับ เฮาก็จะตัดไปให้สัตว์เลี้ยงของเฮานะครับเนาะ วิธีปลูกต้นไม้นะครับ มี2วิธีนะครับเนาะ สำหรับตุ่มดินที่มันบ่แข็งหรือว่าตุ่มดินใหญ่นะครับเนาะ เฮาควรจะตัดก้นตรงนี้นะครับ ตัดก้นออก ฉีกออกนะครับ แล้วเฮาปลูกลง ทั้งถุงทั้งตุ่มดินนะครับเขาแกะด้านล่างออก กบดินนะครับ กบดินลงไป ผ่านมา1อาทิตย์นะครับ ผมดินที่เฮากบนะครับ กบแล้วหดน้ำนะครับ มันจะแน่นนะครับ แล้วเฮาค่อยมาขุดด้านข้างแล้วก็ฉีกถุงออกเดินขึ้นนะครับ ตุ่มดินเฮาจะบ่แตกนะครับสำหรับที่ตุ่มดินมันบ่ใหญ่ นะครับ แต่ว่ามันแข็งนี่เฮาก็สามารถแกะได้เลยนะครับเนาะ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วผมก็มาใส่ถุงดำนะครับ ถุงดำมาอีกเลี้ยงไว้เดือนนึงนะครับรากนะครับ ออกมาสวยงามนะครับนี่ รากออกมาครับ สวยงามผมก็เลยพร้อมปลูกนะครับ ตอนนี้เดือนมกรานะครับ ปลูกนาแล้งกับปลูกครับขอให้น้ำเฮาถึงนะครับ ผม นะครับควรหันหน้าใบไปทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ ตามที่เฮาแนะนำไว้ ต้นไม้ของเฮาจะบ่เกิดการบิดตัวนะครับเนาะ เอาลงเลยบ่ต้องปลูกลึกนะครับเนาะ เปียงคือเฮาคือบ่ปลูกลึกนะครับ สังเกตนะครับต้นไม้บางต้นนะครับรากเขาจะโผล่อยู่เหนือดินนะครับ เพื่อจะมารับนะครับ แสงหรือว่า ออกซิเจนนะครับ ผม บนผิวดินนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะลงล่างนะครับเนาะ สังเกตเขาปลูกไว้นะครับ ด้านข้างกล้วยของเขาก็อยู่ฝั่งหนึ่งอันนี้ก็อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับเนาะ ห่างกันประมาณ50เซนนะครับผม กล้วยรากของกล้วยนะครับเนาะ จะแผ่ออกมาข้างละบ่เกิน50เซนครับคือตรงนี้ก็คือบ่มีปัญหาแล้วครับนี่ บ่มีปัญหาในการเลี้ยงอาหารกันแล้ว มีแต่จะประโยชน์เกื้อกูลกันนะครับเนาะ พอถมดินเรียบร้อยนะครับเนาะเราก็หาใบไม้แห้งหรือว่าฟางนะครับเนาะเอามากบไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดการระเหยของน้ำนะครับ เพื่อให้นาดินบ่แห้ง ถ้านาดินแห้งปุ๊บนะครับเนาะ ความร้อนนะครับ สิลงไปถึงรากของเฮาที่มันขาวๆอ่อนๆนะครับเฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮานะครับ ใบเหลืองทิ้งใบนะครับ การที่เฮาไว้หน่อกล้วยนะครับเนาะ เฮาควรจะไว้หน่อกล้วยนะครับฝั่งตรงข้ามกับต้นฝรั่งกิมจูของเฮานะครับเนาะ เพื่อจะให้นะครับผม ถ้าเฮาตัดต้นแม่นะครับต้นกล้วยต้นแม่ที่ออกหมากเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ระยะห่างของต้นไม้ของเฮานะครับก็จะห่างออกมาเรื่อยนะครับเทื่อละ20เซน30เซนนะครับ เฮาอย่ามาไว้หน่อทางนี้นะครับ ส่วนหน่อทางนี้เฮาก็ ขุดได้ปลูกหรือว่าเฮาตัดไปให้สัตว์เลี้ยงของเฮานะครับเนาะ หลังจากในระยะ1ปีนะครับผมเฮาก็จะได้หน่อกล้วยนะครับ จำหน่ายแล้วครับแล้วก็เฮาก็ได้กินกล้วยนะครับผม นี่คือเทคนิคง่ายๆของการปลูกพืชนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งทางในนะครับเนาะ เบิ่งทางในที่เฮาเฮ็ดประสบความสำเร็จแล้วนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ